เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็พี่แจงนะคะ
ค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือหนุ่มตุ้ยค่ะ
ค่ะ
หนุ่มตุ้ย เอ เอฟ ของเราเนี่ยนะคะ เขามีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันนี้แล้วก็ไปเลี้ยงฉลองนะคะ
อื ม
โดยการทำบุญน่ารักไหมล่ะ
อืม Happy Birthday กับเขาด้วยไหมล่ะ
อ่ะไปดูด้วยกันค่ะ
ค่ะ
วันเกิดปีนี้ และบริจาคเตียงนอนให้กับน้องๆที่บ้านราชาวดีปากเกร็ดซึ่งเป็นสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาชายครับ
ไงบ้าง
ครับผมอิ่มใจครับเป็นเป็นอีกปีหนึ่งที่อิ่มใจเช่นเดิมอย่างกับปีที่แล้วก็ไปเตะบงเตะบอลกับน้องๆเด็กกำพร้ามาปีนี้มามาเด็กเด็กเด็กพิการบ้างอะไรบ้างแล้วก็
ค่ะ
ที่เลือกตรงนี้ก็เพราะว่า เขาลำบากจริงๆแล้วเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆยิ่งยิ่งประเด็นคือเตียงเลยฮะประเด็นคือเตียงเลยเพราะว่าเขาเขาเขาขาดเตียงเตียงที่จะไว้ให้คนที่พิการแล้วไม่สามารถเดินได้อะไรได้อยากอยากจะได้เตียงเยอะมารอบนี้ก็เลยตั้งใจเตียงโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ
บริจาคทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบเตียงแล้วก็
อืม
ก็มีเสริมมากับเงินหรือว่าจะเป็นข้าวสารหรือของเล่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้นไป
ค่ะก็ถือโอกาสชวนแฟนคลับมาทำบุญร่วมกันด้วย
ทำกันอยู่ทุกปีอยู่แล้วครับกับกับกับแฟนคลับนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือครบรอบปีใหม่ก็จะก็จะไปทำร่วมกันนะฮะก็พยายามหนีหนี
ค่ะ
เขาเรียกอะไรปาร์ตี้แบบสนุกสนานนะฮะเพราะว่าวัน
อืม
วันวันที่เราเกิดมาคือแม่เราจะต้องเจ็บมากกว่าอะไรเงี้ยฮะก็เลยชวนแฟนแฟนคลับหลายๆคนเพื่อนฝูงมาสนุกสนานกัน
ค่ะปีนี้อยากจะได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คงไม่แล้วครับก็ก็ พอใจในสิ่งที่มีแล้วครับก็โอเคเพราะทุกอย่างเราก็แค่มี งานให้เราได้ทำแล้วก็สร้างผลงานดีๆตอบแทนเหล่าบรรดาแฟนละครแฟนเพลงอะไรเงี้ยก็ก็โอเคแล้วครับ
ค่ะของขวัญล่ะคะคุณแม่ให้อะไร
ผมว่าอันนี้เป็นของขวัญชิ้น
เป็น เออ
ชิ้นเยี่ยมเลยนะกับการที่เราได้ได้ได้มอบมอบอะไรให้กับสังคมนะครับบางทีของขวัญก็ไม่ปีวันเกิดก็ไม่จำเป็นที่ต้องได้รับอย่างเดียวเราควรจะเป็นผู้ให้บ้าง
อืม กี่ขวบแล้วคะ
บ้าไปแล้ว
อืม
ยี่สิบเจ็ดแล้วอะไวมากเลยอยู่ในวงการมาสี่ปีแล้วเร็วมาก
สี่ปีแล้วเหรอ
สี่แล้วฮะยี่สิบเจ็ด
เออ
แค่นั้นยังไม่พอ ตุ้ยยังมอบความสุขให้กับน้องๆ ด้วยการร้องเพลงร่วมกัน และให้ขึ้นมาร่วมสนุกด้วยกันบนเวทีทำให้น้องๆ บ้านราชาวดีสนุกสนาน และเต็มไปด้วยรอยยิ้มครับ จากนั้นแฟนคลับและน้องๆ จึงร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday เป็นของขวัญวันเกิดให้กับหนุ่มตุ้ย ไม่ได้โตแค่อายุเท่านั้นนะครับ แต่เรื่องงานก็โตตามไปด้วย ให้แฟนๆ ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับ
ครับผมก็ตอนนี้ก็มีละครนะครับสะใภ้เจ้าสัวนะครับก็ on air ทางช่องสามครับก็เจอผมได้ที่ช่องสามนะฮะละครก็จะมีมาเรื่อยๆระหว่างไปแล้วก็เป็นเพลงครับซิงเกิลใหม่อย่ารักฉันเลยครับก็กำลังจะมีคอนเสิร์ต ที่ Impact Arena เมืองทองธานีเร็วๆนี้นะฮะก็เจอกันได้นะครับ ครับผมก็ก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เอามาโชว์นะครับก็จะเป็นคนเลือกเองอะไรเองนะฮะซึ่งก็ความพิเศษตรงนี้ก็จะมีทั้ง guest ในค่ายแล้วก็นอกค่ายนะฮะแล้วก็ จะมีการคิดรูปแบบโชว์กันเองด้วยอย่างเงี้ยฮะก็น่าจะสนุกสนานกันเพราะเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายนักที่จะได้เห็น The Winner ทั้งหกคนมารวมตัวกัน
หมื่นหนึ่งพันบาทถ้วนนะคะ แยกเป็นเตียงผู้ป่วยยี่สิบเตียง
อิ่มอกอิ่มใจไปตามๆกันทั้งหนุ่มตุ้ยและบรรดาแฟนคลับ ที่ร่วมกันทำบุญครั้งนี้ ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของหนุ่มใจบุญคนนี้ด้วยนะครับ